ไข่เจียวยังหอมยังหอม เอา โอ้โห มาแล้ว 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 ไข่เจียว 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 ฝีมือ ฝีมือของปู่ทศ ปู่ทศ อ่ะ รับเลย รับเลย ย่าเจียมรับเลย อ้าว
เฮ้ย ต้องตาม
เยี่ยมเลย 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 เยี่ยมเลย
ลงได้
เอ้ย
ไม่ใช่นะอาจารย์ อาจารย์นะ
ฮะ
ไอ้ต้องตามนี่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะ มันขึ้นอยู่กับใครให้ความสำคัญนะ หรือว่ายังไงให้ความสำคัญกับกลุ่มหรือเปล่า <laughs> กับทีมงานนะ นะ ถ้าติดเข้าบ่ายก็ยังพอว่านะ ติดเข้าดึกยังพอว่านะ เออ ถึงแม้เข้าดึกก็ยังมาได้นะ
ดูตารางการแล้วนะ
ดูตารางการยัง
ผมดูเลย
ว่าไง
2-3 ออฟ
ออฟวะ เฮ้ย
เฮ้ย
ออฟแล้วยังไม่เห็นศีรษะอีกอะ
ใช่ โอ้โห
เสีย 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 โอ้โห
นี่ป๋าอุตส่าห์ดู
นะ
อุตส่าห์โทรไปหาไอ้ชายว่ามันกะอะไร
เออ โอ้ ป๋าสืบขนาดนั้นเลย โอ้ย ตารางกะนะ ใช่ นี่ขนาดเกษียณแล้วยังสืบขนาดนั้นเลย
นี่แบบ
เออ
สายข่าวนี่แบบติด
เอาจริงนะ
จะนึกเลยนะ
เอาจริงนะ
ลงวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆ ก็ลงนะ
อยากเห็นหน้า
หาวันแล้วนะ
เออ อยากเห็นหน้า
โอ้โห แต่คนมันไม่มีความสำคัญก็อย่างนั้นแหละป๋า เออ คนไม่มีความสำคัญเนี่ยก็อย่าไปให้ความสำคัญเลยป๋า
มึงทำวิดีโออยู่ เดี๋ยว
พลาดแล้ว พลาดแล้ว อย่างน้อยๆ ก็เนี่ย อดละ อดละ ไม่มาวันนี้ก็อดละ
มันสู้เหรอ อดละ ไม่ได้หนีใช่ปะ
อดละ อดละ อบอุ่น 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 สุดยอด สุดยอด สุดยอดนะ อันนี้ลูกสะใภ้หล่าก็มา ลูกสะใภ้หล่าของปู่โมดก็มานะ เอ้ย นี่ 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 ด็อกเตอร์นะครับ ไม่ได้จับฉลากมานะครับ ของแท้นะ ของแท้นะ
ลูกสาวหล่า
อ๋อ ลูกสาวหล่าเหรอ ไม่ใช่ลูกสะใภ้หล่าเหรอ เฮ้ย
แหม มองกล้องหน่อย
ไปที่ห้องไม่เห็นเลย อยู่ไปไหนอะ
อ๋อ จำศีลอยู่ จำศีลอยู่
ไปทำงานหรือเปล่า